Side เต็ม left side right side คือด้านซ้ายด้านขวาแล้วแต่นักเรียนสิ่งสำคัญนะครับนักเรียนดูนิดนึง เดี๋ยว เรา พอไปตีบสามจุดนักเรียนตีบหนึ่งจุดสองจุดครูให้เรียนสร้างตามแนวนอนของกระดาษ สร้างตามแนวนอนของกระดาษได้ ตามตามหลักเนี่ยเรียนสร้างตามแนวตั้งแนวนอนได้แต่พอไปตีบสามสามจุดครูแนะนำ ให้เรียนสร้างตามแนวตั้งของกระดาษโดยเวลาเรียนวาด แปลน front side อาจจะวางภาพ ตามนอนข้างบนหรือ อยู่ด้านล่าง ก็ได้แต่นักเรียนควรเว้นที่ไว้เขียนชื่อตัวเองหน่อยนึงจะต้องมี concept ทำไมตีบสามจุดเราควรวาดตามแนวตั้งเพราะไม่มีพื้นที่เนื่องจากตีบจุดที่สามเราต้องลากมาไว้ข้างล่าง ใช่ไหมฮะ สิ่งสำคัญแต่ถ้าเราวาดตีบสามจุดแบบแนวนอนปั๊บ จุดที่สามเราจะมีพื้นที่ ลงไปข้างล่างน้อย เพราะฉะนั้นคุณถึงให้เรียนพยายามสร้าง ถามว่าถ้าผมจะสร้างแบบแนวนอนก็ได้ แต่ถ้าแนวตั้งเราจะมีพื้นที่เท่าๆกันคำว่าเท่าๆกันคือระยะห่างของ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม เท่าๆกันเข้าใจใช่ไหม สมมติ วี หนึ่ง ไว้ริมกระดาษ ไว้ขอบเลย ขอบขอบเราเลย วี สอง ไว้ขอบขอบเลย วี สาม เราจะเลื่อน ไว้ด้านล่างระยะห่างก็จะเท่ากัน นะไม่งงนะ องค์ประกอบสำคัญบอกแล้วมีอย่างน้อยหกชิ้นเหมือนเดิม สิ่งที่บังคับแน่นอนไฟ หน้าต่างทีนี้หน้าต่างมีปัญหานิดนึง บางบ้านห้องครัวจะมีหน้าต่างเล็กๆเนื่องจากห้องครัวเราส่วนมากเราไม่นิยมติดหน้าต่างเยอะเพราะอะไรเพราะว่า เราต้องมีเตาแก๊ส ใช่ไหม ถ้ามีหน้าต่างเยอะลมมันพัดเปิดหน้าต่างปั๊บเตาแก๊สมันก็ไม่สะดวกในการหุงต้มเพราะฉะนั้นหน้าต่างเราอาจจะมีอาจจะเป็นบานเล็กบานหนึ่งหรืออะไรแล้วแต่นะถามว่าใครทำไม่มีได้ไหมได้ ทำมีได้ไหมได้ ไม่มีก็ได้มีก็ได้ นะแล้วก็ไฟแสงสว่างบังคับต้องมี ใช่ไหมหน้าต่างไม่มีก็ได้ แล้วเรียนก็มาเขียนเนี่ย เหมือนเดิมองค์ประกอบหนึ่งมีอะไรมีเตาแก๊สเห็นไหมเตาแก๊ส อันนี้อ่านออกไหมเครื่องดูดควันทีนี้พอเราวาดเป็นแปลนนักเรียนดูดีนะพอเราวาดเป็นแปลน นักเรียนไม่ต้องเขียนซ้อนกัน นักเรียนเขียนใช้คำเขียนซ้อน เช่นเตาแก๊สบวกเครื่องดูดควันแสดงว่าไอ้เครื่องดูดควันเนี่ยมันต้องวางไว้ข้างบนอยู่แล้วใช่ไหม นักเรียนเขียนเป็นลายเส้นทับก็แล้วแต่ครูไม่ว่า นะเช่น อันนี้ซิงค์ล้างจาน อันนี้ตู้เย็น อันนี้อะไรโต๊ะสำหรับเตรียมอาหาร กูเขียนเส้นๆนี้เห็นไหมคู่ๆมาอะไรมีราวสำหรับแขวนอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าราวแขวนแก้วแล้วแต่ เป็นต้น ใช่ไหม พอเสร็จปั๊บอันนี้กูตีไว้มาตรฐานครูคือหกช่องสามคูณสามเมตรถามว่าอาจารย์ผมทำใหญ่กว่านี้ได้ไหมได้ แต่เราทำพื้นที่ใหญ่ๆอย่างน้อยผมว่าอย่าให้มันเล็กกว่าสามเมตร ก็คือหกช่อง เรียกทำเป็นแปดก็ได้ เจ็ดคูณแปด หกคูณแปด หกคูณเจ็ดแล้วแต่นักเรียน ในห้องครัวเรา มีเครื่องซักผ้าได้ไหมได้ ใช่ไหมเครื่องล้างจานได้ไหมได้ แต่ไม่ควรมีกระมังแล้วเปิดก๊อก เข้าใจไหมทำสลูปั๊บมีกระมังอันมีก๊อกอันวางข้างๆไม่ควรเพราะนั้นเราเอาแบบสไตล์ modern สไตล์แบบทันสมัยนิดหนึ่ง ไม่งงนะ ครูจะวาดให้ดูครูบอกแล้วไม่มีวิชาไหน ใช่ไหม ที่สอบแล้ว ออกข้อสอบนักเรียนว่าต้องวาดอะไร แล้วเฉลยให้ดูด้วย ดูที่เรียนวาดได้ไม่ได้ นะนักเรียนผมเห็นม หก รุ่นพี่ เรียนตอนนี้เขาก็ไปเรียนศิลปะเรียนเขียนแบบวาดแค่แปลนห้องแต่ตีเป็นสี่ช่องแล้วก็ถ่ายลงมา ทำไมอาจารย์ไม่สอนแบบเขาเพราะครูต้องการให้เรียนได้ฟอนต์กับไซส์ เวลาเรียนไปไปสอบตรงอะไรก็ตามเขาต้องการ สอนเข้าใจลักษณะว่าเราต้องวาดยังไง นะจริงหลักการมันมีเยอะแยะแต่เรานำจริงๆไม่ต่างกันเรานำตารางตรงนี้ ไปตี ใช่ไหมมันเป็นการที่เรียกการถ่ายแบบ การถ่ายแบบลงมาจากรูปด้านเขาเรียกถ่ายแบบจากรูปด้านด้านใดด้านหนึ่งถ่ายมาเป็นรูปสามมิติเขาเรียกการถ่ายมาเพราะฉะนั้นมันมีหลายวิธีในการวาด แต่ถูกต้องไหมถูกต้อง นะเรียนไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะฉะนั้นอ้าวผมขึ้นให้ดูนะ เส้นมันอาจจะไม่ตรงมากเหมือนกันเรียนจำให้ดีว่า เอส แอล วี พี หนึ่ง วี พี สอง นักเรียนจำได้ไหมครูเคยพูดว่า ในตีบสองจุดบอกว่าเราสามารถสร้าง วี พี สองจุด ชุดที่สองซ้ำได้จำได้ไหมครูสอนไปและอันนี้อาจารย์สร้างซ้อนได้ไหมได้เหมือนกัน และ วี พี สามเนี่ยสร้างซ้อนได้ไหม แต่ วี พี สาม นี้เราจะไม่สร้างซ้อนอยู่ข้างล่าง เราสามารถมาวางข้างบนได้ สามทับหนึ่ง สมมติครูวางไว้ก่อน สร้างวางไว้ก่อนตรงจุดนั้นไม่ตรงกันนะ ทำไมอาจารย์ไม่สร้างอยู่ในแนวข้างล่างเหมือนกันเพราะว่าถ้าสร้างอยู่ในแนวข้างล่างกันปั๊บมันจะทำให้ภาพที่สร้างมาคู่กันเพี้ยน เพราะฉะนั้นเราสร้างตรงข้ามกัน แต่เราใช้ วี หนึ่ง วี สอง ตัวเดียวกัน เราไม่ใช้ชุดที่สองไม่ใช่หนึ่งทับสอง ใช่ไหมสองทับหนึ่งไม่หนึ่งทับหนึ่ง สองทับหนึ่งเราไม่ใช้ อ่ะตอนนี้เหมือนกันเราเรียนสังเกตเราสร้างห้องก่อน สร้างห้องก่อน เหมือนกันวิธีการสร้างห้องเหมือนกับ วี พี เออโทษ เหมือนกับ วี พี สองจุด เหมือนเดิมเลย วิธีสร้างเหมือนเดิมเป๊ะ นะ เหมือนกับสร้างตีบสองจุด เหมือนเลยนะ แล้วเรียนก็วัดไปหนึ่งเพราะเราแบ่งเป็นหกช่องใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหมือนกัน แล้วเรียนก็แบ่งเหมือนเดิมเลยนะเรียนสังเกตสร้างเหมือนเดิมเลยสร้างเหมือนตีบสองจุดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้า เรียนก็ลากมาเหมือนเดิมเป๊ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเหมือนกันการถ่ายแบบลงมาถ่ายภาพแปลนลงมาบน แบบสามมิติสร้างมานะ แต่ตีแบบสามจุดนั้น จะเหลือเส้นตั้งฉากเส้นเดียว ก็คือเส้นนี้เส้นของมุมห้องจำให้ดีนะ เหลือเส้นตั้งฉากอันเดียวเท่านั้นคือเส้นนี้ แต่ถ้าเรียนสร้าง วี พี สาม เอียงออกไปมุมห้องเอียงออกไป เส้นตั้งฉากก็มีอยู่เส้นเดียวเหมือนกัน ที่เกิดจาก วี พี สาม แต่เกิดขึ้นได้เส้นหนึ่งเส้นตั้งฉากก็คือเกิดจาก วี พี สามทับหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้น วี พี แบบสามจุดจะมีเส้นตั้งฉากได้แค่เส้นเดียว แต่ถ้า วี พี สาม วี พี จุดที่สาม ทับทับหนึ่งคือจุดที่สองเพิ่มมาก็เพิ่มได้อีกเส้นหนึ่ง ถ้ามีจุดที่ทับสองก็เพิ่มได้อีกเส้นหนึ่งพูดง่ายมี วี พี สามได้จุดหนึ่งก็เพิ่มได้เส้นเดียวแค่นั้นเอง แต่เราไม่นิยมทำเยอะๆเราจะงงเอง แล้วภาพจะดูเพี้ยนไปเยอะ อ่าได้แล้วไงเรียนดู หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าเพราะนั้นสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าเท่ากับนี่ ทีที่ปั๊บมันประมาณหกสิบใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า ยิงเหมือนเดิมสร้างกล่องเหมือนเดิม ใช่ไหม หมายเรียนสังเกตสร้างกล่องเหมือนเดิม อันนี้คือแปลนผัน เพราะฉะนั้นบอกว่าเส้นตั้งฉากเหลือเส้นเดียวคือเส้นนี้เพราะฉะนั้นเส้นที่เกิดจาก วี วี สาม นะของรูปจะเอียงทั้งหมดไหม โทษหนึ่งสองสามสี่ห้า สังเกตนะ นะ เอียงทั้งหมด สูงเท่าไหนสมมติสูงประมาณนี้ นะ เดี๋ยวสังเกตเส้นจะตัดกันหมดนะ นักเรียนก็ได้นะเรียนดูดีนะ กูกำลังมองว่าเส้นไหนดี นักเรียนได้ ถ่ายไปด้วยเออนี่ควรถ่ายคนเดียวใครใครจะถ่ายก็ถ่ายคลิปไว้นะ คุณลบลบไหมจริงไม่ลบก็ได้นะลบนะลบบอกนะ นักเรียนก็ได้ตู้ ที่กูไม่ได้ลบ เห็นไหมได้ตู้ ตู้เป็นรูปตัว L แล้ว เรียนดู เตาแก๊ส เตาแก๊สคือสองเส้นนี้เราลากมาเส้นจะตัดกันพอดีเป๊ะเป๊ะเห็นไหมที่ลากคือเกิดจากทรงรูบิกใช่ไหมเตาแก๊ส อันนี้คือบริเวณของเตาแก๊ส สมมติเราทำแค่สองหัว นักเรียนก็ได้เตาแก๊ส เห็นไหมเตาแก๊ส เครื่องดูดควันอยู่บนเตาแก๊สใช่ไหมนักเรียนก็ลากมานักเรียนจำได้ไหมครูบอกให้สร้างเวลาสร้างปั๊บพยายามสร้าง สังเกตเกิดจาก วี พี สาม ทั้งหมด เครื่องดูดควัน เห็นไหม เห็นไหมมันจะไม่ตั้งฉากเห็นไหมมันเอียงตามอะไรตาม วี พี สาม ทั้งหมด ไปเรื่อยๆแล้วนะซิงค์ซิงค์อยู่ตรงนี้ซิงค์ล้างจาน เล็งก็ชูขึ้นมา หยิบมา แม่นี่ได้ซิงค์ล้างจานแล้ว ก๊อกน้ำ เกิดจาก วี พี สาม ก๊อกล้างจาน ไปเรื่อยนะ ซิงค์อะไรเรียนดูให้ดีก่อนซิงค์เรา เนี่ยเตาแก๊สเห็นไหม มันควรจะมีบานเขาเรียกบานประตูใต้ซิงค์ ไว้ใส่ถังแก๊สใช่
เตาอบวางบนโต๊ะดีกว่า อ๋อเตา
ใช่ไหม นะบานใต้ซิงค์มีไหมบานใต้ซิงค์มีเรียนก็วาด
เฮ้ยเราต้องโหลด
ได้ไหม ตู้เย็นนักเรียนตู้เย็น ตู้เย็นมันกว้างประมาณหนึ่งปั๊บประมาณอย่างน้อยหกเซนหกสิบเซนถึงแปดสิบเซนใช่ไหมเว้นมาช่องหนึ่งตู้เย็นก็ต้องอยู่ประมาณบริเวณนี้
ไม่ดีเขาก็ได้เป็น
ตู้เย็นนั้นมีกี่ประตูสองประตูใช่ไหมเรียนก็วาดมา มือจับ เกิดจาก วี พี สามก่อนนะ ตู้เย็น เส้นนี้เอียงผิดไปนิดนึง ตู้ลอย อันนี้บอกซิงค์ซิงค์ล้างจานมีตู้ลอยอยู่บนหลังซิงค์ด้วยเพราะนั้นตู้ลอยเลยก็ ดูก่อนจาก วี พี สามขึ้นมา นะมีเส้นอยู่แล้วดูสังเกต ตู้ลอยแล้วเป็นไงเรียนบอกว่าอาจารย์ครับตู้ลอยผมเอาเป็นชั้นธรรมดาได้ไหม เดี๋ยวก็ใส่ไป เป็นชั้นธรรมดา เสร็จตู้ลอย ง่ายโคตรง่ายเลย ถ้ามีคำถาม ครูวาดให้ดูเนี่ยเรียนสังเกตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้ว
ไฟอาจารย์
หัวอย่างน้อยหกชิ้นไปแล้วเรียนก็วาดไปจะใส่ไปอะไรไปหน้าต่างก็ใส่ไป หน้าต่างก็เรียนใส่ตรงนี้ก็ได้ใส่ตรงนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นครูบอกแล้วถ้าเรียนไม่มีสมองเลยก็ลอกตามครูไปเลยแต่ถ้าเรียนมีสมองของตัวเองเลยก็คิดใหม่ทำใหม่ แต่เรียนก็อาจจะไปไงตัวนี้วางไว้แถบหนึ่งตัวนี้วางไว้แถบหนึ่งตู้เย็นย้ายฝั่งนี้ใช่ไหมเอาเรียนดู โต๊ะโต๊ะกลางสมมติโต๊ะกลางครูเอา วี พี สามไปใช้ วี พี สามทับทับหนึ่งก็เรียนดู วี พี สามทับหนึ่งอาจารย์เขียนไว้ทำไมอ่ะสมมติครูลากออกมา เห็นไหม เราใช้ วี พี สามทับหนึ่งตัวนี้ สร้างโต๊ะเตรียมอาหาร เป็นโต๊ะกลางได้ไหม ไว้เตรียมอาหาร เสร็จ ตัวนี้เราใส่อะไรจะใส่มีบานใช่ไหมจะใส่มีบานประตูเรียนก็วาดไป วาดกลับมา มีบานประตูมีช่องอะไรเรียนก็วาดไป มีช่องทะลุอะไรก็ว่าไปวางของข้างในได้เนี่ย คือการดีไซน์เพราะนั้น ใครสงสัยถาม นี่คือสอบปลายภาคของเรียน นะ ยากไม่ยากสามสิบคะแนน นะ ครูบอกให้เรียนวาดตามแนวตั้งของกระดาษนะแปลน front side เว้นที่ไว้ถ้ามันเหลือที่เรียนต้องเขียนองค์ประกอบของรูปภาพด้วยสิ่งสำคัญ งานชิ้นติดภายในห้องนั่งเล่นส่งภายในสัปดาห์หน้า งานสอบนักเรียนกลับไปบิ้วไปเขียนมาสัปดาห์หน้าผมจะเก็บและเซ็นชื่อ